การทดลองของเรานะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์หาปริมาณของเหล็กนะครับที่เป็นองค์ประกอบอยู่ใน Iron Supplement Tablet ก็คือยาเม็ดบำรุงโลหิตที่มีเหล็กเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนใหญ่นะครับเราจะดูว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์เราจะทดลองกันนะ โดยวัตถุประสงค์ก็จะได้เรียนรู้เป็น redox titration กลับมาอีกครั้งนะครับการ titrate การวิเคราะห์ โดยการใช้ปริมาตรเนาะปริมาตรวิเคราะห์แต่เราจะใช้ปฏิกิริยา redox นะครับโดยเริ่มต้นเราจะมีการฝึกการทำ standardization ทำมาตรฐานของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตสีม่วงๆนะครับ KMnO4 นะครับโดยอาศัย primary standard ปฐมภูมิของโซเดียมออกซาเลตนะครับโซเดียมออกซาเลตจะเป็นปฐมภูมิตัวนี้จะเป็นทุติยภูมินะครับ ซึ่งในวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเติม indicator ใดๆเลยเพราะว่าเป็น self indicator อยู่แล้วมาจากสีของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับ และเราก็จะได้วิเคราะห์หาปริมาณ Fe2 บวกนะครับในตัวยาของเราโดยการยังไงเราก็ต้องมีการชะตัวยานั้นออกมาก่อนนะจะได้เรียนรู้กันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ วิเคราะห์หาปริมาณของเหล็กนะครับในตัวยานี้นะครับแล้วเราก็จะได้ฝึกการคำนวณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ ทบทวนทฤษฎีสั้นๆเนาะ redox reaction เนาะ redox ก็มาจากคำว่า re นี่ก็มาจาก reduction OX ก็ oxidation oxidation reduction เนาะเป็นปฏิกิริยา ทางไฟฟ้าเคมีที่มีการให้แล้วก็รับอิเล็กตรอนนะครับโดย oxidation reaction ก็จะเป็น process ที่มีการสูญเสียอิเล็กตรอนเนาะครับอิเล็กตรอนหลุดออกไปนะครับ oxidation ส่วน reduction ก็ reduction re รับนะครับ re รับ reduction reaction ก็จะรับอิเล็กตรอนมาจากอีกครึ่งปฏิกิริยาหนึ่งเนาะนี่สั้นๆนะครับ ตัวนี้อย่างเช่น Fe2 บวกเนาะ Fe2 บวกก็จะเกิด oxidation ได้กลายเป็น Fe 3บวกหลุดไปอีก1อิเล็กตรอนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เปอร์แมงกาเนตไอออนนะครับจากโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตสีม่วงๆเนี่ยสามารถรับอิเล็กตรอนเข้าไปได้นะครับกลายเป็น Mn 2บวกนะครับอย่างนี้ นะครับเป็นตัวอย่างเนาะ ทีนี้ self indicator อย่างที่บอกว่าเราไม่ต้องเติม indicator ใดๆเลยเพราะว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนี้มีสีอยู่แล้วก็คือสีม่วงทีนี้จุดยุติของเราก็คืออะไร บริเวณที่สีหายไปทั้งหมดนะครับนั่นคือจุดสมมูลนะครับและหลังจากนั้นเมื่อเกินเติมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตมากเกินพอจินตนาการครับสีม่วงเข้าไปอยู่ในสารละลายที่ใสไม่มีสีนะครับที่ใสไม่มีสีก็จะเป็นยังไงก็จะเป็นสีชมพูเรื่อยๆนั่นเองนะครับไม่ต้องมีการเติม external indicator ใดๆนะครับให้เราสังเกตดูนะครับในการทดลองในวันนี้นะครับ นี่คือปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นเนาะตัวเปอร์แมงกาเนตสีม่วงนะครับนี่เราดูทำปฏิกิริยากับ Fe 2บวกที่เราจะเจอในสารละลายตัวอย่างของเรานะครับ Fe 2บวกทำปฏิกิริยากับเปอร์แมงกาเนตตัวนี้ดูซิ product เป็นอะไร Fe 3บวก Mn 2บวกแล้วก็น้ำนะครับ ตัวนี้เราก็ทำปฏิกิริยากันไปก็จะได้จุดยุติเป็นอะไรสี ชมพูจางๆก็มาจากสารละลายตัวนี้นั่นเองที่จะเติมไปมากเกินพอนิดนึงนะครับเกินจากสูตรสมมูลไปนิดนึง equivalent point ไปยังจุด end point นะครับก็จะเป็นสีนี้นะครับ การทดลองในวันนี้เริ่มต้นเลยนะครับก็แบ่งงานกันทำกันเองนะครับก็คือ 1 ชุดที่ 1 เราก็ต้องมีการทำมาตรฐานสารละลายที่เตรียมไว้โดยประมาณแล้ว 0.01 โมลาร์โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตโดยใช้สารละลายโซเดียมออกซาเลตตัวนี้เป็นสารละลายมาตรฐานปฐมภูมินะเรารู้ความข้นที่แน่นอนของเจ้าตัวนี้ แล้วก็เอาไปหาเจ้าตัวนี้ได้นะครับการทดลองขั้นที่ 2 ก็คือพอเรารู้แล้วล่ะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตทุติยภูมิของเราเนี่ยสารละลายทุติยภูมิเราก็ให้มาทำกับ Fe 2บวกที่อยู่ในเหล็กนะครับยาบำรุงโลหิตตัวนี้เราก็ไทเทรตอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นสารละลายนะครับที่เราจะใช้กันนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ นี่ตัวอย่างยาเม็ดบำรุงโลหิตเราก็จะต้องไปชั่งนะครับชั่งตัวอย่างนี้มาแล้วก็ไปละลายเนาะนะครับตัวนี้ก็จะสำคัญมากเลยนะละลายให้ดีนะครับ เรามาดูกันเนาะ การ standardization ตัวนี้primary standard ปฐมภูมิของเราก็คือโซเดียมออกซาเลตตัวนี้นะครับ ซึ่งเสถียรคงตัว ทีนี้เราก็ใช้ไทแทรนเป็นโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเลยไม่ต้องเติม indicator ใดๆแล้วนะครับ จนถึงจุดยุติที่เป็นสีชมพูจางนะครับ เราต้องเริ่มโดยการยังไงเอ่ย ก็ต้องไปดูดสารละลายโซเดียมออกซาเลตนะครับ ที่เราทราบค่าอย่างแน่นอน 0.02500 โมลาร์โซเดียมออกซาเลตนะครับ 10.00 มิลลิลิตรนะครับลงไปใน conical flask นะครับ หลังจากนั้นขั้นถัดไปนะครับ ก็เติมน้ำกลั่นโดยประมาณเนาะ 40 มิลลิลิตรนะครับ 40 มิลลิลิตรลงไปนะครับ และเราก็ต้องทำใน สภาวะให้มันเป็นกรดนะครับ โดยเติม 10 มิลลิลิตรของ 1 โมลาร์ซัลฟูริก acid นะครับ dispenser นะครับเราก็จะมีให้แล้วนะครับ เติมลงไปเพื่อจะปรับให้สารละลายทั้งปวงนะครับ ในระบบของเราเป็นสารละลายที่มีลักษณะเป็นกรด แล้วเราก็ค่อยๆ ยังไงครับ คนเนาะแกว่งแกว่งเจ้าตัว conical flask ตัวนี้ที่เราจะ ทดลองเนี่ยนะครับมา mix กันนะครับ ฝึกแกว่งให้ดีๆเนาะเราฝึกมาหลายครั้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องนำสารละลายที่เราได้นะครับไป heat นะครับเบาๆเนาะที่ 60-70 องศาเซลเซียสบน hot plate นะครับ ทีนี้ให้เราสังเกตว่าไม่ต้องเดือดนะครับ ให้สังเกตไอน้ำที่อยู่ข้างคอขวดนะครับนั่นก็คือโอเคแล้วเนาะ อย่าต้มให้เดือดนะครับ เดี๋ยวจะเกิดปัญหา oxalic acid จะเกิดการสลายตัวได้นะครับ มีปัญหานะครับ ทีนี้เราก็เข้ากระบวนการไทเทรตเลยนะครับ เข้ากระบวนการไทเทรต อย่าลืมเนาะเราจะต้องแกว่งมืออย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะครับ เราลองดูเราสังเกตดูนะครับ เมื่อเราเติมไป สักนิดนึงนะครับ3หยดของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจากข้างบนนะครับสีม่วงๆลงไปเราก็จะเห็นว่าเกิดสีชมพูนิดนึงแล้วก็มันก็จะสลายตัวหายไปนะครับ อย่าเติมเร็วเกินไปเนาะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดเป็นแมงกานีสไดออกไซด์ตัวนี้ได้นะครับซึ่งจะส่งผลกระทบแก่ reaction ของเราเนาะอย่าเติมเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไปติดอยู่ที่คอขวดยังไง ก็ต้องใช้น้ำกลั่นชะลงไปนิดนึงเนาะใช้น้ำกลั่นชะลงไปนิดนึงโดยปกติของเรานั่นแหละนะครับเพื่อให้ KMnO4 หลุดลงไปอยู่ใน flask ให้หมดนะครับให้เกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์กันนะครับตามที่ปฏิกิริยาที่เราโชว์ไปแล้วใน redox reaction นะครับ ทีนี้พอใกล้ถึงจุดยุติเนาะพอเข้าใกล้ถึงยุติเราจะเห็นว่าสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตสีม่วงของเรานี่จะยังไง ค่อยๆสลายตัวช้าลงช้าลงแสดงว่ามันไม่พยายามที่จะไม่ค่อยสลายแล้วทีนี้นะครับก็จากนั้นก็ค่อยๆเติมทีละหยดทีละหยดเนาะเติมทีละหยดทีละหยดอย่าลืมแกว่ง ผสมแกว่งข้อมือนะครับแกว่งข้อมือผสมกันนะครับและเราก็จนได้สารละลายยังไงจุดยุติของเราที่บอกคือสีชมพูจางๆที่จะต้องควรจะคงที่ไม่หายไปไหนนะครับในระยะเวลา30วินาทีโดยประมาณนะครับลองจับเวลาดูนี่แหละก็จะเป็นจุด end point หรือจุดยุติของเรา end point จุดยุติของเรานะครับหลังจากนั้นเราก็เหมือนเดิมเลยก็คือ บันทึกปริมาตรเนาะเป็นปริมาตรวิเคราะห์เพราะฉะนั้นบันทึกปริมาตรที่จากบิวเลตของเรานะครับแล้วก็ไทเทรตซ้ำอีกครั้งเนาะอย่าลืมนะครับให้ถ้าเกิด precision ที่ดีก็ไม่ควรที่จะแกว่งเกิน 0.20 มิลลิลิตรนะครับ แล้วทีนี้เราก็นำค่าที่ได้ไปคำนวณเพื่อที่จะหาความเข้มข้นของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับที่แน่นอนสารละลายทุติยภูมิของเรานะครับนี้เป็นลักษณะของ before end point เนาะถ้าตรงเป๊ะตรงจุด equivalent point จุดสมมูลก็จะไม่มีสีเลยแต่ที่ end point จะเกินไปนิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ end point จุดยุตินะครับสีชมพูจางๆนะครับ ตอนที่2พอเรารู้ ว่าความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแน่นอนแล้วเราก็สามารถที่จะไปทำปฏิกิริยากับ Fe2 บวกได้เลยนะครับ เติม indicator ไหมไม่ต้องอีกแล้วเนาะเพราะว่าเราใช้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนี่แหละนะใช่ไหมครับเนาะใช้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตดังนั้นเราก็จะได้จุดยุติลักษณะเดิมนะครับ เราเริ่มโดยการนั้นเอาไปชั่งเนาะเอาตัวยาไปชั่งนะครับจด น้ำหนักให้แน่นอนเนาะเพราะเราจะต้องใช้ในการคำนวณด้วยนะครับไปชั่งนะครับ ขั้นถัดไปขั้นที่2นะครับก็เติม 50.0 มิลลิลิตรของกรดซัลฟูริกความเข้มข้นที่3โมลาร์นะครับความข้นที่3โมลาร์นะครับ ให้สังเกตที่ บอร์ดใน การทดลองนิดนึงนะครับเผื่อมีการปรับเปลี่ยนความเข้มข้นที่แน่นอนที่จะใช้ในกรดซัลฟูริกเนาะซึ่งเราจะมีการใช้กรดซัลฟูริกที่ความเข้มข้นแตกต่างกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราดูดสารละลายทุกอย่างนะครับจะต้องสังเกตความเข้มข้นของสารละลายที่ระบุไว้จาก ภาชนะที่เรารับมาด้วยนะครับโอเคทีนี้เราเติม ความเข้มข้นของกรดลงไปแล้วนะครับกรดซัลฟูริกเพื่อจะปรับสารละลายให้เป็นกรดเนาะเราจำง่ายๆอย่างนี้เราค่อนข้างที่จะใช้กรดที่แรงขึ้นเพราะเราต้องการที่จะชะ เจ้าตัว Fe นะครับเหล็กที่อยู่ในตัวยาตัวนี้ให้เกิดการละลายอย่างสมบูรณ์เนาะก็เราก็คนคนคนให้ ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับทีนี้เราก็เลยก็จะได้ตัวยานะครับที่ละลายอยู่ในสารละลายกรดตัวนี้50มิลลิลิตรแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปกรองนะครับเราไปกรองโดยใช้ระบบกรองธรรมดานี่แหละนะครับลงไปใน volumetric flask เราสามารถกรองลงไปได้เลยโดยตรงนะครับ100มิลลิลิตรอย่างนี้ครับแล้วทีนี้ เราก็สามารถ rinse ภาชนะนะครับ ด้วยน้ำกลั่นเนาะเพื่อที่จะให้ Fe 2บวกเราหลุดออกมาให้หมดนะครับพยายามหลุดออกมาให้หมดเลยเพราะฉะนั้นชะล้างชะล้างลงไปเนาะอย่าลืมอย่าเกิน100นะครับนี่ไม่50แล้วอย่าลืมอย่าห้ามเกิน100เนาะเพราะหลังจากนั้นเราจะต้องค่อยๆ ปรับปริมาตรนะครับค่อยๆปรับปริมาตรให้เป็น 100.00 มิลลิลิตรตรงขวดวัดปริมาตรอย่างเป๊ะๆนะครับนั่นคือสาเหตุทำไมเราต้องใช้ขวดวัดปริมาตรนะครับ ทีนี้มาดูเทคนิคการพับกระดาษกรองนิดนึงนี่กระดาษกรองเนาะเราก็ง่ายๆเลยพับ1ครั้งอันนี้พับครั้งที่2อย่าลืมนะพับครั้งที่2นี่มีเทคนิคนิดนึงก็คือพับไม่ให้เป๊ะเนาะเห็นไหมมันจะมี2ส่วนอย่างนี้แล้วเราก็ต้องฉีก ส่วนที่เล็กเนี่ยออกไปนิดนึงนะครับเพื่อความสะดวกเนาะเราจะเห็นนะครับนี่คือเป็นเทคนิคเนาะหลังจากนั้นเราก็พับให้มันเป็นลักษณะเป็นกรวยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในกรวยฟันโนที่เราจะกรองกรวยแก้วนะครับค่อยๆใส่เนาะแล้วก็กรองลงไปในขวดวัดปริมาตรได้เลยดังที่บอกไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปยังไง ปิเปตมาเลยนะครับใช้ ปิเปตนะครับปิเปตสารละลายตัวอย่างที่เมื่อกี้ที่เราได้มาแล้วนะครับปิเปตเข้าไป ในขวดรูปชมพู่ conical flask หรือขวดรูปกรวยตัวนี้นะครับที่เราจะไทเทรตต่อไปเนาะ ขั้นถัดไปนะครับขั้นถัดไปก็จะต้องเติมกรดนะครับลงไปในนี้นะครับเติมกรด 10.0 มิลลิลิตรของ 1 โมลาร์ซัลฟูริกนะครับเหมือนการทดลองครั้งแรกนั่นแหละลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยนะครับ50 มิลลิลิตรของน้ำกลั่นนะครับแล้วก็ อย่าลืมแกว่งข้อมือผสมให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับถัดไปก็ ก็ไทเทรตแล้วล่ะ โดยการอาศัยทุติยภูมิเนาะสารละลาย standard โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ทำกระบวนการเดียวกันเลยให้สีคงที่เป็นสีชมพูจาง 30 วินาทีนั่นเป็นอันใช้ได้ถึงจุดยุตินะครับ ถึงจุดยุติแล้วก็เราก็แน่นอนว่าเราจะต้องอย่าลืมวัดปริมาตรเนาะอ่านปริมาตรให้เรียบร้อยของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่เราใช้ไปนะครับ แล้วก็ทำการทดลองซ้ำอีกเนาะทำซ้ำอีกแบบนี้ เพื่อที่จะนำค่าปริมาตรไปคำนวณหาปริมาณความเข้มข้นของเหล็กนะครับ อย่าลืมเนาะ ในการหาการอ่านปริมาตรของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเราควรจะอ่านตรงไหน จะอ่านจากข้างบนเนาะเพราะว่าสารละลายค่อนข้างที่จะเข้มเนาะระดับมินิสคัสข้างบนนะครับ เราก็ไปดูข้างบนแทนนะครับ โดยปกติเนาะ นะสำคัญคือตอนที่เราไทเทรตเนาะอย่าลืมในขั้นตอนที่1เนี่ยอย่าลืมนะครับให้มันอุ่นๆเนาะไม่ใช่ว่าไปอุ่นแล้วเราก็เย็นซะแล้วนะครับ นี่ก็สำคัญเพื่อที่จะให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับ ข้อควรระวังข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับ สารละลายสีชมพูจางนั้น ปกติทีแรกมันก็จะหายไปเนาะแต่ถ้าสมบูรณ์จริงๆก็คือมันควรที่จะคงตัวใน 30 วินาทีนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเราจะสังเกตเองเดี๋ยวเวลาเราทดลองซ้ำนะครับจดค่าไว้นะครับ ทีนี้การทดลองจริงๆก็ไม่ยากเลยก็คือใช้ปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ ใช้ปฏิกิริยาที่ดุลแล้วนะครับนี่สมมติในขั้นตอนการทดลองที่1โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับออกซาเลตไอออนนะครับจากโซเดียมออกซาเลตตัวนี้เป็นสารละลายปฐมภูมิเนาะตัวนี้ทุติยภูมิเราต้องการหาทุติยภูมิเพราะว่าปฐมภูมิเรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วจำนวนโมลของเปอร์แมงกาเนตต่อจำนวนโมลของออกซาเลตเป็น2ต่อ5นะครับ2ต่อ5ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ2ต่อ5นะครับจากตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เข้าสมการธรรมดาเนาะเข้าปฏิกิริยา สมการความสัมพันธ์เรานะครับตรงนี้ ขอไม่ลงรายละเอียดเนาะเราสามารถที่จะไปเช็คกันได้เองว่าเป็นปริมาณสารสัมพันธ์พื้นฐาน เคมีพื้นฐานเลยนะครับ ทีนี้ก็ยกตัวอย่างเนาะก็เมื่อกี้เนาะใช่ไหมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับออกซาเลตเนาะในภาวะเป็นกรดที่เราเติมซัลฟูริกไปจำได้ไหมครับเรารู้ว่าเป็น2ต่อ5อย่างนี้ เราก็คำนวณไปเนาะปฏิกิริยาพอดีกันนะครับ การทดลองขั้นที่2ใช่ไหมเราก็เอาโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่เคยเป็นสารละลายทุติยภูมิของเราเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับ Fe2+ นะครับในกรดอีกนั่นแหละกรดซัลฟูริกที่เราเติมเข้าไปจำได้เนาะทีนี้เราก็เห็นว่าเนี่ยมาจากไหน จำนวนโมลของเปอร์แมงกาเนตต่อด้วยจำนวนโมล ของ Fe2+ นะครับก็คือ นี่เห็นไหม1ต่อ5นะครับ1ต่อ5ตรงนี้ นะครับ1ต่อ5ตรงนี้นะครับแล้วก็จับเข้าสมการนะครับเรารู้ atomic mass ของเหล็กเป็นเท่าไหร่เราก็สามารถคำนวณได้นะครับว่าความเข้มข้นจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถคำนวณได้เลยว่าเป็น1ต่อ5เท่านั้นเท่านี้นะครับก็ไม่ยากนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะสมมติ ยกตัวอย่าง เป็นสูตรสำเร็จให้เรานะลองไปเทียบดูนะครับที่เราดูดตัวอย่างมาเป็นปริมาตร 25.00 มิลลิลิตรเนี่ยนะครับก็เข้าสมการได้เลยนะครับความข้นของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเราสามารถรู้มาได้แล้วจากขั้นตอนการทดลองขั้นที่ 1 ใช่ไหมครับการทดลองตอนที่ 1เรารู้มาแล้วตรงนี้ค่านี้เราก็ใส่ลงมานะครับอย่าลืมเลขนี้สำคัญใส่ครบถ้วนนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถคำนวณได้แล้ว ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ปริมาณของ Fe 2บวกนะครับ ทีนี้เขาให้หาเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้น ก็คืออะไรก็เหมือนกับเทียบบัญญัติไตรยางศ์หรือเทียบอัตราส่วนธรรมดานั่นเองนะครับว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยจะมี Fe 2บวกอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ เราก็หา Fe 2บวกที่เรา ได้มาจากการทดลองแล้วนะครับ ตัวนี้ที่เราชั่งมาเองนะครับชั่งมา A นี่คือชั่งมานะครับชั่ง ใช่ไหมครับ นักศึกษาชั่งมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเราชั่งมาเท่าไหร่แล้วมันมี Fe 2บวกนะครับ Fe 2บวกจากการไทเทรตตัว B ตัวนี้นะครับจากการไทเทรตตัว B เท่านี้เท่าไหร่เราก็หาอัตราส่วนได้ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ weight by weight นะครับ เท่านี้แหละครับขอบคุณครับ